พระเอกผู้มีแต่รอยยิ้ม มาตรฐานการแสดง ของรุ่งดาราครับณแผ่นดินชัยนารายณ์พระประมุขผู้ครองแผ่นดิน และพบกับน้องอ้ำนะครับพรณภา ทายาทของเฉลิมชัยมาลัยนาคครับวันนี้ให้เกียรติร่วมทำการแสดง สุด และดาวร้ายรูปหล่อครับชัยวุฒิอู่ทอง ศิลปินนิสัยดี น้องเตี้ยหวาน พร้อมด้วย น้องมวยอรพันธ์
จอมนรก อดิเรก โดดเด่น เช่นเช เชิดชัน ปกครองดูแล แน่วแน่นิรันดร์ ประชาสุขสันต์สดใส
ประเสริฐเลิศลา ดาราย เพราะมีขวัญชัยเป็นหลัก ศักดิ์ศรี วิไล แต่ไร รักพาให้ คิดมากรู้ไหม ทุกใจจริง
คุณพลนิรันดร์ นั้นแอบรัก สตรีสูงสักคนสวย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ความรักมาลุม อารมณ์อรวย ฟ้าดินจงช่วย ให้ชัย อย่าคิดมากมายไม่ละเมอ สักวันต้องเจอ คู่ใจ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องอ้ำนะครับ
เสด็จพ่อ
ว่ายังไงแล้วลูก
มาทางแสดง
ถวายบังคมเพคะ
ชัยวุฒิอู่ทองนะครับ
เสด็จพ่อ
ว่ายังไงหรือดาราลาย
ก็ตอนนี้หม่อมฉันดาราลาย เรียนวิชาคาถาอาคมจนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเพคะ
เมื่อร่ำเรียนสำเร็จแล้วพ่อก็อยากจะเห็นความสามารถว่าลูกน่ะ จะใช้วิชาน่ะในด้านไหนล่ะลูก
ก็หม่อมฉันเนี่ยสามารถปราบสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยหรือว่า เสือราชสีห์หม่อมฉันก็ปราบได้นะเพคะ
ปราบ ปราบได้หมดเลยเหรอลูก
จริงสิ
แหม เก่งจริงๆเลยแต่ว่า
หม่อมฉันทำนี่กำลังร้อนวิชาอยากจะลองของอยากลองของเสด็จพ่อ
ลูก แต่ว่าในเมืองเราเนี่ยมันไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยให้ลูกประลองวิชาเลยนะลูก
แล้ว ทำยังไงดีล่ะเพคะ
เอ้าเราก็ต้องเข้าไปในป่าดิลูก
ถูกต้องเพคะต้องออกนอกเมืองเพคะ
ถ้า
ถ้าอย่างนั้นดีเลยเพคะเสด็จพ่อประพาสป่าไปกับหม่อมฉันนะเพคะ
ถ้าอย่างนั้น
ไปเถิดเพคะ
ขุนพลนิรันดร์พระเจ้าค่ะตามไปอารักขาราชธิดาของข้า
รับด้วยเกล้าจ้ะ
ไปด้วยกันนะ
ผู้ชมที่รักครับ ลำดับฉากนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมมาพบกับความน่ารัก
เชิญเพคะ